สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับรายการดอมคนชิคๆอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็มีนัดกับเพื่อนไว้จะไปเที่ยวไหนกัน พอดีเนาะพรุ่งนี้มีสอบแต่ก็ไปเที่ยวได้ปกติ เราจะไปเที่ยวที่เขายายเที่ยงครับทุกคนเขายายเที่ยงก็อยู่ที่โคราชใกล้ๆมอของเรานี่เองเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวสักครู่เดี๋ยวก็มาเจอกันตอนลุกแต่งตัวเสร็จแล้วเนาะ ทุกคนครับนี่ก็ เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเนาะนี่วันนี้ก็จะมาในชุดโทนขาวโทนขาวโทนขาว รอเพื่อนมารับอยู่นะครับทุกคนก็คือนัดกันเที่ยงเนาะแต่ว่าเพื่อนมันเลท มาบ่ายโมงเลย ตอนนี้ก็มารออยู่หน้าหอเดี๋ยวเพื่อนมารับยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปอัด รีวิวอัดคลิปให้ดูเนาะ อืมกำลังรอเพื่อนมารับอยู่เลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้วเนาะนี่ผู้ร่วมทริปของเรา
วัดอะไรเอ่ย
เดี๋ยวให้พูด
เอาไว้
เอาต่อ ผู้ร่วมทริปของเราก็คือเพื่อนโมนาของเราเองไปไหนไปกันตลอดนะเดี๋ยวไอจีเราก็จะเอาไว้ข้างล่างนี่
สวัสดีค่ะ ขึ้นตรงนี้เลยค่ะขึ้นเลยนะคะ
ส่วนนี้ก็คือเพื่อนของเราเอง คุณซูซี่
อันนี้บ้าบอ
น้องไอคนสวย นี่เลยเรามาวัด วัดอะไรนะ
วัดอะไรนะวัดเขาอะไรนะ
วัด วัดอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยว จะ วัดเขาชัยนวรัตน์ไม่ใช่เหรออยู่ที่เออวัดเขาชัยนวรัตน์นี่อยู่ที่ปากช่อง ก็คือแบบบรรยากาศคือดีมากมันจะอยู่บนเขานะทุกคน แต่ว่ามันเป็นช่วงโควิดไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน
นี่นะคะ เราก็มาทางขึ้นกันแล้วนะคะทุกคน
ทุกคนเมื่อกี้แบบหาทางขึ้นยากมากนี่แบบมันนิดเดียวอยู่กับประตูตอนนี้ถึงแล้ว
เมื่อกี้เราไปหลงทางกันนะคะ
ถึงทางขึ้นแล้วทุกคน
สวยมากนะคะ
สวยมากบรรยากาศคือดีมาก
บรรยากาศดีมาก โอ้โห ร้อนมากค่ะ
ดูดู
ร้อนเท้า
ร้อนเท้ามากทุกคน
นี่นะคะ อ้ายร้อน
ร้อนเท้าเราต้องไป มามามา บรรยากาศคือดีมาก
น้ำใสมากค่ะทุกคน ช่วงนี้คือไม่มีคนมาเที่ยวนะคะ เป็นช่วงโควิด
ใช่
เราเรามีแมสมาอยู่นะคะคุณแต่ว่ามันไม่มีคนนะคะ เราเลยไม่สวมนะคะ
อันนี้ขึ้นได้ไหมเนาะขึ้นได้แหละ
อุ้ยขึ้นไป ไปขึ้นไป ขึ้นไปดิ
ทุกคนเราจะมาให้ดูบรรยากาศข้างบนกันเนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ นี่เลยร้าน
นี่นะคะ
Angel Hill ใช่ไหมเพื่อน Angel Hill ภูนางฟ้ารีสอร์ทครับ
ไป
คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆเราพูดแรงไม่ได้เพราะว่าคนเยอะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ เชียร์สวัสดีครับทุกคนเราก็จะกลับกันแล้วเนาะบรรยากาศคือ
ดีมากค่ะทุกคนแบบต้องมาแล้ว
ดี เต็มสิบ
นี่นะคะที่
ไม่หัก
ที่ไหนคะ
Angel Hill
ภูนางฟ้าคาเฟ่นะคะ
Angel Hill ภูนางฟ้า
มาต้องมานะคะ
แล้วต่อไปเราก็จะไปที่ไหน
ไปเขายายเที่ยง
เราจะไปกังหันลมเขายายเที่ยง
ไปทำอะไร
เราจะไปปั่นจักรยานกันนะครับทุกคน <laughs> เราจะไปปั่นจักรยานเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาให้ดูบรรยากาศที่เขายายเที่ยงต่อตอนนี้เราไปขึ้นรถกันนะครับทุกคนไปปลายสรุปนะทุกคนเราก็ไม่ได้ไปเขายายเที่ยงเพราะว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรรถเยอะมาก สรุปก็ได้ไปกินหมูกระทะที่มอ
รถติด
รถติด
รถติด รถยาวแบบยาวมาก
ยาวๆจริงๆ
แล้วมันปิดกี่โมง
ถ้าไปถึงนู่นนะคะ ก็คือไม่ทันหกโมงนะคะ ซึ่งมันปิดแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีทริปหน้าเดี๋ยวทริปหน้าค่อยมาคุยกันใหม่เนาะเราก็จะปิดช่องแล้วแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย